สวัสดีครับเพื่อนพบกับผมต้อนร้านหัวฉีด BKK นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเอ่อ test ล้างหัวฉีดนะครับ ซ่อม maintenance ปรับคืนค่าโรงงานนะครับ หัวฉีดเจ้า Ford นะครับ Ford สองจุดสอง นะครับ หัวฉีดชนิดเปียโซนะฮะ ตัวนี้ใช้มาระยะหนึ่งนะครับ มันมีค่าความสึกหรอนะครับ ค่าการจ่ายน้ำมันที่ลดลง เดี๋ยวไปลองไปดูนะฮะ อย่างเช่นนะครับ เอ่ออันนี้นะครับสูบที่หนึ่งนะครับ สูบที่หนึ่ง ของเก่านะครับ ตอนมานะครับได้อยู่ หกจุดหก ซีซีนะครับ หลังจากล้างปรับตั้งนะครับ น้ำมันขึ้นมา แปดจุดแปด ซีซี อย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เพื่อให้น้ำมันมันกลับมาจ่ายเท่าค่าโรงงานที่มันควรจะเป็นนะครับ เรียกว่าค่าของการสึกหรอนะครับ ทุกอย่างนะครับ น้ำมันจะขึ้นหมดตามหมดนะครับ ทุกช่วงทุกย่านนะครับ การใช้น้ำมันก็ หกจุดหก ขึ้นมาเป็น แปดจุดแปด ขึ้นมา สอง ซีซี สองจุดสอง ซีซี นะครับ ก็จะทำให้รถกลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับสำหรับหัวฉีด สองจุดสอง อันนี้เรียกว่าเทคนิคการเพิ่มน้ำมันนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปลองใส่รถกันดู อันนี้เป็นทางร้านส่งมานะครับ เราก็ไม่ได้ลองกับรถ เดี๋ยวรอฟังเสียงโทรศัพท์อย่างเดียวนะฮะว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับไงฝากด้วยนะครับหัวฉีด สองจุดสอง ท่านใดพี่ๆท่านใดนะครับ ต้องการซ่อมต้องการทำนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ร้านหัวฉีด BKK ครับ ครับ